เอาละครับทุกท่านครับและนี่คือ Grand T-Pop ของเราทั้ง ยี่สิบห้า คน
ก็วันนี้นะต้องบอกว่าทุกๆรอบการโหวตยูเฟิร์นจะเป็นอันดับต้นๆเลยทำให้เราย่ามใจว่ามันมันเป็นไปได้ว่า
อ่า
ยูเฟิร์นอะอยู่ top อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้เลยทำให้รู้ว่า Grand ดู Grand ให้เป็น Grand นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Grand นะคะวันนี้ทำให้รู้ว่าเราต้องกลับมาทุ่มเทเพื่อยูเฟิร์นอีกครั้งนะคะในเรื่องของการโหวตเพื่อให้ยูเฟิร์นยังคงเป็น
อ่า
top ทุกๆการโหวตทุกๆแคมเปญค่ะฝากทุกคนช่วยกันแน่นอนแม่ฟินช่วยอยู่แล้วนะคะวันนี้ยูเฟิร์นทำได้ดีมากถึงแม้ว่าจะลืมร้องเพลงไปบ้างนะคะ แต่ว่าเรื่องเต้นไม่เป็นรองใครไหมลูก เอาบอกความรู้สึกหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ตื่นเต้นมากพอจับอายูเฟิร์นไมค์กรุงเทพโอ้โหเหงื่อแตกเลยอะแม่หนูแบบเอาไงดีวะเพราะว่าเพลงเป็นเพลงจับฉลาก
เออ เออ
เราให้เวลาซ้อมวันเดียว
เออ
แล้วหนูไม่ค่อยฟังเพลงอันเนี้ยบ่อยเลยมันเลยไม่ชินหู
เออ
ดังนั้นเวลาเปล่งออกมามันก็อาจจะแบบแปลกๆติดขัดนิดนึงนะแล้วหนูก็แบบป่วยด้วยช่วงนี้นะคะ
อืม
ทุกคน
เพราะว่า
พยายามแบบ ให้ดีที่สุดอะแม่
โอเค วันนี้ก็ถือว่าน้องทำได้ดีนะ เพราะว่าไม่มีหลงเลย ร้องได้แบบ ถูกคีย์แล้วก็ร้องจนจบได้แม่ก็แบบโล่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ลุ้นตรงๆแต่ว่าเรื่องเต้นก็ต้องยอมว่าวันนี้น้องเฟิร์นทำได้สนุกเต็มที่แล้วปล่อยจอยมากไม่คิดอะไรก็ไม่เป็นไร วันนี้สมมุติว่ามันยังแพ้อยู่เรื่องโหวตเราก็ทำให้มันดีที่สุดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ค่ะ ค่ะแม่
แล้วเราไปเอามงใหญ่กันต่อด้วยเออน้องโอเคไหม
เน่
เย
ได้เลย้ค่ะ
สู้ค่ะ
นึกว่าลืมลูกแล้วบรูโน่มา
โอ้ย วันนี้มะปรางทำได้สุดยอดเลยนะคะ ก็ วันนี้โหวตก็อยู่อันดับต้นๆ แม่ก็โล่งใจสำหรับมะปรางนะคะ แต่ว่างอนนิดนึงว่าได้เพลงเสียงต่ำไปหน่อย ได้เพลงเสียงต่ำสามเพลงเลยอะ เออ
ไม่เป็นเพลงผู้ชาย
มันเป็นเพลงผู้ชายแล้วเขาไม่เปลี่ยนคีย์ให้ด้วย
ใช
อ่าไม่เป็นไรถือว่ามะปรางทำได้ดีไหมมาตรฐานของมะปรางนะคะ
่
แล้วก็ขอให้มะปรางได้ทั้ง เข้า top เยอะๆสูงๆเลย แล้วก็ T-Pop ด้วยนะ แม่ก็หวังมากเลยกับมะปรางเพราะว่ามะปรางร้องเพลงเก่งนะ
ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาเชียร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่มอร์ฟีนที่สละเวลามาจากบรูโนมานะคะ แล้วก็ฝากเชียร์มาบังด้วยนะ ที หนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็ฝากมิสแกรนด์สระบุรีไว้อ้อมอกอ้อมใจชาวสระบุรีแล้วก็ชาวต่าง
เฮ้ยมันพูดยาวๆได้แล้วอ่ะ มันพูดยาวๆได้ด้วย
แล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
เออ เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์ปีก็เด้อฮะเทียบเป็น เออเออบ่ฮอดบ่ฮอด โอเค โอเค อุ้ยอุ้ยมีปีอีก อ่า